สวัสดีครับ คุณผู้ชมช่อง TheClip Car Review ทุกท่านนะครับ วันนี้บรรยากาศข้างหลังเราจะเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ในห้องสำหรับผู้สื่อข่าว อยู่ข้างใต้งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม นะครับ นี่คือห้องที่จะมีนักข่าวมานั่งทำงานกันในนี้นะครับ ผมมาที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม นี้เพราะว่ามาทำสกู๊ปพิเศษนะครับ ซึ่งเราได้ไปสัมภาษณ์ทางผู้บริหารของฉางอันออโตโมบิลก็คือค่ายที่ขายรถในแบรนด์ Deepal และแบรนด์ Avatr นะครับ รถที่เขานำมาจัดโชว์ในงานตอนนี้และขายจริงเนี่ยก็จะเป็นรุ่น S ศูนย์ เจ็ด นะครับ แล้วก็ L ศูนย์ เจ็ด อย่างที่บางท่านที่ได้มาเดินในงาน Motor Expo ไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีรถในแบรนด์ Avatr อีก สอง รุ่นนะครับ ก็คือ Avatr สิบเอ็ด และ สิบสอง นะครับ บางท่านก็จะอ่านเป็น Avatr สิบเอ็ด และ สิบสอง อันนี้ก็อ่านตามใจแบบไหนอ่านถูกก็แนะนำผมมาได้ในใต้คอมเมนต์นี้นะครับผมสกู๊ปของฉางอันออโตโมบิลในวันนี้นะครับ เราก็จะพาไปรู้จักกับแผนการตลาดของเขา และก็สิ่งที่เขามีเตรียมไว้ให้สำหรับเราในอนาคต แล้วก็แผนระยะสั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงประมาณตั้งแต่ สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี และ สอง ปีนับจากนี้นะครับสำหรับแบรนด์ภายในเครือของเขาซึ่งก็คือ Deepal และแบรนด์ของ Avatr นะครับผมเริ่มแรกก่อนเลยนะครับ มีคุณผู้อ่านคอมเมนต์ถามมาว่าชื่อแบรนด์ที่เขาสะกดว่า Deepal นะครับอ่านว่ายังไง D E E P A L นะครับ คือไม่ได้อ่านว่า Deepal ตอนแรกผมก็อ่านว่า Deepal เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมันก็ดี เดี๋ยวมันก็พานนะฮะแต่ว่าผมได้สอบถามทางเอเจนซี่ของฉางอันออโตโมบิลนะครับ ว่าวิธีการอ่านที่เขากำหนดเนี่ยก็คือให้อ่านว่า Deepal นะครับ Deepal เหมือนกับพูดว่า Paul Walker เป็นคนดีครับ ดียังไง Paul ยังไงก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของวิธีเรียกชื่อยี่ห้อรถของเขาตอนนี้นะครับ ก่อนหน้านี้คือถ้าคุณอ่านข่าวเนี่ยในจีนจะเรียกรถอย่างเช่นว่าฉางอันเฉินหลาน เอส แอล ศูนย์ สาม ฉางอัน เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับ แต่ว่าสำหรับในบ้านเราคือในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีกำหนดวิธีเรียกมาให้สำหรับเฉพาะสำหรับบ้านเรา ซึ่งก็คือแบรนด์จะแยกออกเป็น สอง แบรนด์ตอนนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง คือแบรนด์ Deepal ซึ่ง Deepal เนี่ยจะทำตลาดในส่วนกลางๆนะครับ ระดับกลางของเขา ส่วนแบรนด์ที่จะทำในตลาดแพงขึ้นอีกระดับเนี่ยก็คือแบรนด์ Avatr นะครับ ซึ่ง Avatr นี้ก็ได้มีการนำมาจอดโชว์อยู่ภายในงาน Motor Expo นะครับ ในพื้นที่บูธเดียวกันนะครับผม ดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าอีกหน่อยผมทำรีวิวรถรุ่น S ศูนย์ เจ็ด เนี่ย หัวรีวิวผมจะต้องใช้ชื่อว่ารีวิวรถ Deepal S ศูนย์ เจ็ด นะครับ จะไม่ต้องเรียกว่าฉางอัน Deepal S ศูนย์ เจ็ด ฉางอันเนี่ยเป็นชื่อบริษัทนะฉางอันออโตโมบิลเนี่ยเป็นชื่อบริษัท ส่วนยี่ห้อรถก็อย่างที่บอกมี Deepal กับ Avatr นะครับ อันนี้ก็เป็นการช่วยทางแบรนด์เขาบอกบอกสื่อสารกันเพื่อจะได้เรียกถูกกันนะครับผมสำหรับสิทธิประโยชน์สำหรับผู้ซื้อรถ Deepal ในงานนี้นะครับในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมูลค่าเท่าไหร่เออก็บอกว่า สองแสนห้าหมื่น แต่ว่าถึงจริงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะครับ แต่ว่าคนที่จองรถในงานนี้นะสิทธิที่เขาจะได้เนี่ยเขาจะมีประกันภัยชั้นหนึ่งนานหนึ่งปีนะครับ ผมอ่านตามเอกสารที่เขาให้มาเลยนะฮะ ฟรี home charger พร้อมติดตั้งนะครับ ฟรีสายชาร์จเคลื่อนที่แล้วก็สายชาร์จสำหรับ วี ทู แอล นะครับ แล้วก็ฟรีจดค่าทะเบียนรถ ส่วนในเรื่องการรับประกันรถนะครับ เขาให้ระยะประกัน แปด ปี หรือระยะ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร แล้วแต่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อนนะครับผมแต่ว่าในเงื่อนไขของการรับประกันเนี่ยครอบคลุมถึงชิ้นส่วนไหนบ้าง ทางฉางอันเขาบอกว่า ยกเว้นชิ้นส่วนพิเศษ วัสดุเปลือง แล้วก็พวกชิ้นส่วนที่สึกหรอได้ต่างๆ ซึ่งในรายละเอียดตรงนี้เนี่ยจะมีการบอกเอาไว้ในเว็บไซต์ ฉางอัน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ก็ลองไปดูเพิ่มเติมได้ ส่วนตัวแบตเตอรี่นั้นเขาจะรับประกัน แปด ปีหรือ สองแสนสี่หมื่น กิโลเมตร แล้วแต่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนครับผม ส่วนเรื่องของการฟรีค่าซ่อมบำรุงรักษาเนี่ยเขาก็จะให้ แปด ปีนะครับ ค่าซ่อมบำรุงรักษานั้นกำหนดว่า แปด ปีหรือ สิบ ครั้งก็เช่นกันแล้วแต่ว่าอย่างไหนครบก่อนนะครับ แต่ว่าตามระยะเขาก็น่าจะได้ประมาณนี้ ส่วนในเรื่องของดอกเบี้ยรถใหม่สำหรับคนที่มาซื้อในงานนะครับ เขาได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ผมเรียนไว้อย่างนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าบางท่านเนี่ยจองรถหลังงาน Motor Expo ไปนะอาจจะอยากรู้ว่าเอ้ยสิทธิประโยชน์ต่างๆ มันเหมือนกันหรือเปล่าก็ลองเทียบกันดูได้ครับผมสำหรับข้อมูลที่ผมได้มาจากการสัมภาษณ์แบรนด์ฉางอันเมื่อตอนบ่ายวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของงาน Motor Expo นี้ก็สำหรับผมก็น่าสนใจทีเดียวครับ แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่คุณผู้อ่านไม่ได้อยากรู้นะครับ แต่ว่าก็ ฟังแก้เหงาเพลินๆนะฮะ ฟังระหว่างขี้ก็ได้ไม่มีใครว่านะครับ วันนี้ ยอดรวมเท่าที่ถามเขามาเนี่ย ยอดตัดณวันที่ สิบ ธันวาคมก็คือเมื่อคืนนะครับ รวบรวมได้แล้ว สองพันหกร้อย คัน ซึ่ง ยอดประมาณ สองพันหกร้อย คันเนี่ยก็เท่ากับว่าฉางอันนะครับรถของฉางอันมีแนวโน้มว่าจะทำยอด booking รวมได้อยู่ประมาณอันดับที่ ห้า หรือ หก ของทั้งงาน Motor Expo ซึ่งในความคิดผมนะครับการทำตัวเลขระดับนี้สำหรับรถที่มาโชว์ตัวในไทยครั้งแรก มาในงานมอเตอร์โชว์ในไทยครั้งแรก จัดว่าไม่ธรรมดา สิ่งนี้ก็อาจจะมีปัจจัยหลายอย่างที่หนุนให้เกิดนะครับ อย่างแรกเลยก็คือรูปทรงของรถเท่าที่เดินถามคนในบูธมาหลายคนจะรู้สึกออพอใจกับรูปทรง ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของราคาที่เฉพาะตัว S ศูนย์ เจ็ด นะครับ S ศูนย์ เจ็ด คือ เอส ยู วี ตัวสูงนั้น การกำหนดราคามาให้ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นั้น เมื่อถามคนที่เขาจองจริงเนี่ยก็บอกว่าเออมันเป็นราคาที่เขายินดีที่จะจ่าย เป็นราคาที่ห่างจาก Tesla Model Y พอสมควรคือประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาท แต่ว่าก็ไม่ได้ถูกแบบว้าวโคตรๆเลยแบบนั้นนะครับ เป็นราคาที่ เมื่อผู้บริโภคมาดูรถตัวจริง มาลองสัมผัสรถตัวจริงแล้วเขามองว่าเป็นราคาที่คุ้มที่จะจ่าย อย่างไรก็ตามสถานการณ์สำหรับโมเดลอีกโมเดลหนึ่งก็คือรุ่น L ศูนย์ เจ็ด ที่เป็นบอดี้ซีดานหรือแฮชแบ็กเปิดท้ายนะครับ เป็นรถแบบท้ายเปิดยาวไปถึงกระจกนะครับ สถานการณ์กลับไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ อันนี้เราก็ต้องรายงานกันให้ครบ เพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นคลิปอวยฉางอันไปนะครับ ในขณะที่ยอดขายของตัว S ศูนย์ เจ็ด ซึ่งเป็น เอส ยู วี เนี่ยทำได้ดีมาก แต่ L ศูนย์ เจ็ด นั้นอันนี้เรียกว่าค่อนข้างน่าผิดหวัง ไม่ใช่แค่ในสายตาของคนทำข่าวนะครับ แต่ว่าในสายตาของคนในองค์กรเอง เขาก็เขาไม่พูดหรอกว่าเขาผิดหวัง <laughs> จะให้บอกกูผิดหวังใน product กูก็คงไม่ใช่นะครับ เขาก็บอกแค่ว่ามันน้อยกว่าที่เขาคาด โดยในตอนแรกเนี่ยทางทีมฉางอันเนี่ยคาดการเอาไว้ว่ารุ่น S ศูนย์ เจ็ด นั้นจะมีสัดส่วนยอดขายอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็น L ศูนย์ เจ็ด สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามครับ เมื่อความเป็นจริงปรากฏนะครับ ยอดที่นับนะเมื่อคืนก็คือวันที่ สิบ เนี่ย รถ L ศูนย์ เจ็ด มีสัดส่วนยอดขายเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จะถามว่าเอ้ยทำไมมันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ มันน้อยจัง อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าทีมเขาทราบหรือเปล่า แต่ว่าในมุมมองของผมนะครับ ราคาของรุ่น L ศูนย์ เจ็ด ใกล้กับ S ศูนย์ เจ็ด มากเกินไป บางท่านอาจจะบอกว่า อ้าวก็แล้วไงก็ล้านสามแสนสองหมื่นเก้า เมื่อเทียบกับ บี วาย ดี Seal ตัวล่างสุด Seal ตัว Dynamic หรือว่าเทียบกับ Ora ศูนย์ เจ็ด ก็ไม่ได้จัดว่าต่างกันมาก ต่างกันเป็นหลักหมื่น คืออย่างนี้ครับ ในความเห็นผมผมมองว่า มันมีความแตกต่างกันระหว่างแบรนด์ Deepal กับทาง Ora กับ บี วาย ดี เพราะ Ora กับ บี วาย ดี นั้น มีรถในราคาหลักแสนเอาไว้คอยต้อนลูกค้าเข้ามาแบรนด์ แต่ว่า แบรนด์ Deepal นั้นไม่มีเลย รถที่ถูกที่สุดของแบรนด์ Deepal ก็มาเริ่มที่ L ศูนย์ เจ็ด เลย ซึ่งราคามันก็ล้านสามไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมถึงคิดว่าในด้านของการวางราคาเรื่องกลยุทธ์ราคา ตัว L ศูนย์ เจ็ด เนี่ยควรจะต่ำกว่านี้สักหน่อยเพื่อให้คนสามารถเปลี่ยนใจมา อืม มาเล่น Deepal ดีไหม แต่พอราคาออกมาเป็นอย่างนี้ สิ่งที่ลูกค้าจะเห็นก็คือ เพิ่มอีก เจ็ดหมื่น บาทก็ได้ตัว เอส ยู วี แล้ว แล้วในลึกๆในใจของคนไทยอะครับ ทราบกันว่าระหว่างรถเก๋งเตี้ยกับ เอส ยู วี ใต้ท้องสูงคนไทยชอบ เอส ยู วี มากกว่าอยู่แล้ว คุณเห็นเทรนด์นี้ได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นยอดขายระหว่าง Tesla Model สาม กับ Model Y Model Y ก็ขายดีกว่า Honda Civic กับ Honda เอช อาร์ วี เอช อาร์ วี ก็ขายดีกว่า จริงๆผมไม่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องลึกๆในใจคนไทยหรอก มัน มันตื้น เพราะมันเห็นกันได้หมดเลย นะ เพราะฉะนั้นในเมื่อวางราคามาแบบนี้ก็ผมก็ต้องบอกว่า ช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้ที่ L ศูนย์ เจ็ด จะขายได้แค่นี้ ถ้าอยากจะขาย L ศูนย์ เจ็ด ได้มากกว่านี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ปรับกลยุทธ์ของราคา ถ้าจะบอกว่าตั้งราคาใหม่ก็ หรือให้ถูกลงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางฉางอันเขาจะทำหรือเปล่านะครับ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทางผู้บริหารของฉางอันก็บอกมาก็คือว่า เฮ้ย L ศูนย์ เจ็ด อะตอนหลังๆ ช่วงหลังๆเนี่ยยอดมันค่อยๆไต่ขึ้นไต่ขึ้น หลังจากที่มีคนได้ไปลองขับมาแล้วก็มีคนชอบมากขึ้นครับ แต่ว่า มันก็ไม่ได้ขึ้นจนไปได้สัดส่วน เจ็ดสิบ สามสิบ อย่างที่คุณคาดหวังไว้ตอนแรกอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกในความเห็นผมราคารุ่น L ศูนย์ เจ็ด ทำให้ตัวรถนั้นขาดความน่าสนใจ ผมไม่พูดว่าถูกหรือแพงแล้วกัน พูดว่าราคานี้ทำให้ตัวรถขาดความน่าสนใจเมื่อพิจารณาปัจจัยโดยรอบนะครับ พูดถึงเรื่องของผู้แทนจำหน่ายหรือ dealer ผมเรียกสั้นๆว่า dealer นะครับ dealer ตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบเจ็ด แห่งตามที่ได้เรียนให้ทราบไป โดยทางผู้บริหารของฉางอันบอกว่าถ้าเป็นไปได้ภายในปีหน้าเนี่ยเขาต้องการจะขยายจำนวน dealer ให้ได้เป็นประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย แห่ง ภายในปีหน้าคือ สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ แล้วก็ในกลยุทธ์ของการขยาย dealer นั้น ถ้าถามว่าฉางอันจะเล่นแบบไหนระหว่างเอา dealer ไปกระจุกอยู่ตามหัวเมืองใหญ่ เช่น เชียงใหม่ ขอนแก่น โคราช กรุงเทพ สุราษฎร์ธานี ลักษณะของ การวางแผนเครือข่าย dealer ของฉางอันนั้น ดูจะเน้นไปที่การพยายามครอบคลุมให้ได้ทุกจังหวัดมากกว่าที่จะ ไปกระจุกอยู่ในจังหวัดใหญ่ๆนะครับ นั่นหมายความว่าจังหวัดไหนจังหวัดหนึ่งอาจจะมี dealer ของเขาแค่หนึ่งหรือสองแห่ง แต่ว่าเขาพยายามจะขยายจำนวนให้ครอบคลุมทุกจังหวัดในประเทศไทย อันนี้คือแผนของเขาซึ่ง มันจะให้ผลดีหรือผลเสียเวลาเท่านั้นที่จะตอบได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ได้ทราบมาเกี่ยวกับการวางแผนเครือข่ายผู้แทนจำหน่ายของทางฉางอันนะครับ ก็คือ ในแบรนด์ของเขาซึ่งจะประกอบด้วยแบรนด์ Deepal และแบรนด์ Avatr ที่จะมาในอนาคตนะ ศูนย์หรือ dealer ผู้แทนจำหน่ายของสองแบรนด์นี้จะแยกกันนะครับ แยกกันในลักษณะไหน ผมเดาว่าก็คงคล้ายกับการที่ Toyota กับ Lexus ก็แยก dealer กัน Lexus ขาย Lexus Toyota ขาย Toyota แต่เมื่อถามถึงอนาคตในการบริการนะครับ ในเรื่องของการซ่อมบำรุงเนี่ย ผมมองว่าสมมุติว่าเราใช้รถ ของ Avatr ซึ่งเป็นแบรนด์ที่แพงกว่า แต่ว่าเราขับต่างจังหวัด แล้วรถเราไปเสียในจังหวัดที่ มันมีแต่ dealer Deepal เราจะเอารถไปเข้า dealer Deepal ได้ไหม อันนี้มีนักข่าวที่อยู่ในห้องสัมภาษณ์ด้วยกันได้ถามมาแล้ว แต่ว่าทางฉางอันเนี่ยเขาก็ยังบอกว่าอันนี้เรื่องนี้เขายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะให้ใช้ร่วมกันได้แค่ไหน รู้แค่ว่าเวลาขึ้น dealer เนี่ยลักษณะของตึก ลักษณะของโลโก้ ลักษณะอาคารเนี่ยจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เนื่องจากว่าท่านผู้ชม แบรนด์รถของ Avatr ที่ขายนั้นเนี่ยจะเป็นรถที่ราคาสูงกว่า สูงกว่า Deepal ให้มองว่า Deepal เนี่ยเป็นรถที่สามารถแย่งลูกค้าจากรถอย่าง ซี อาร์ วี กับ Accord ได้ ในขณะที่ Avatr เนี่ย เขาพยายามจะไปมองรถยุโรป section premium ละ แต่ว่าราคาจะเป็นเท่าไหร่ ยังบอกไม่ได้ รู้แค่ว่าแพงกว่าดีพอลแน่นอนนะครับสำหรับความคืบหน้าในส่วนของโรงงานผลิตของทางฉางอันที่จังหวัดระยองนะครับที่จะมีการผลิตรถขายในบ้านเรานั้น บอกได้เลยว่าถ้าไม่มีอะไรผิดแผนเนี่ยภายใน quarter แรกภายในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบห้า โรงงานน่าจะสามารถ เดินกำลังการผลิตได้โดยในระหว่างปี สองพันยี่สิบสี่ คือปีหน้าที่ถึงนี้นะครับจะเป็นช่วงเวลาที่เขานำเอาเครื่องมือเครื่องจักร ต่างๆเนี่ยเข้ามาที่โรงงานแล้วก็ทดลองเดินสายการผลิตแบบทดสอบ พร้อมกันนี้เขาก็ยังเอาบุคลากรนะครับที่เป็นวิศวกรแล้วก็ช่างเทคนิคต่างๆเนี่ยเข้ามาเพื่ออบรมให้ความรู้กับคนที่จะมาเป็นเจ้าที่เทคนิคของทางแบรนด์ต่างๆของฉางอันในประเทศไทยซึ่งทีมวิศวกรและทีมเจ้าที่เทคนิคจีนเหล่านี้ก็จะมาอยู่ไทยกันประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะครับอยู่ยาวไปเลยเพื่อที่จะ train คนไทยแล้วก็รวมถึงการฝึกให้กับเจ้าหน้าที่ทางศูนย์บริการเพื่อเตรียมความพร้อมในจุดนี้นะครับโรงงานแห่งนี้ในปัจจุบันนะครับโรงงานที่ระยองเนี่ยมีกำลังการผลิตสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น คัน โดยรถที่ผลิตได้เนี่ยก็จะขายทั้งในประเทศและฉางอานออโตโมบิลเนี่ยก็จะเอารถที่ผลิตจากบ้านเรานั้นไปป้อนให้กับตลาดที่เป็นพวงมาลัยขวาในโซนนี้ทั้งหมดซึ่งก็น่าจะรวมถึงออสเตรเลียนิวซีแลนด์ ฮ่องกงมาเลเซีย สิงคโปร์อะไรทำนองนี้ เพราะฉะนั้น ความสำคัญของโรงงานที่ผลิตในบ้านเรานะครับแล้วก็ยอดลงทุนต่างๆนั้นเนี่ย ถือว่าเขาให้ใจกับบ้านเราเยอะ นะเพราะฉะนั้นไม่ได้เอารถจากจีนเข้ามาขายเพียงอย่างเดียวเขาวางแผนที่จะผลิต โดยใช้บ้านเราเนี่ยเป็นเหมือนแทมโบลีน เป็นแท่นกระโดดอะเพื่อเอารถเขาเด้งไปส่งในประเทศอื่นในภูมิภาคด้วยแล้วก็ตรงนี้นะครับผมเป็นไฮไลท์ไฮไลท์ส่วนนี้ผมคิดว่าท่านผู้ชมหลายท่านจะอยากรู้แหละแต่ผมเก็บงำมาถึงตอนนี้เพราะว่าดูว่าใครจะอดทนฟังผมมาถึงตรงนี้บ้างไหมนะครับ รถที่จะนำมาผลิต ในโรงงานของฉางอันที่ประเทศไทยนั้น ไม่ใช่ S ศูนย์ เจ็ด และ L ศูนย์ เจ็ด ครับท่านผู้ชม อ้าวแล้วมันเป็นรุ่นไหน พูดง่ายๆนะครับว่า ผู้บริหารคงไม่บอกมึงหรอก <laughs> ว่ามันเป็นรุ่นอะไรนะครับแต่ว่าเขาก็ใบ้มาให้นะครับใบ้มาให้ว่า ข้อแรกเป็นรถทรง เอส ยู วี ข้อที่สองคือ ถ้าคุณไปเปิดตามเว็บจีนเว็บเมืองนอกตอนนี้คุณจะไม่เห็นมันหรอกเพราะว่ามันเป็นรถที่ยังพัฒนาอยู่ในความลับยังเป็นรถที่เป็นความลับอยู่ แล้วมันจะเปิดตัวพร้อมๆกันนะครับสำหรับทั้งตลาดโลก รถรุ่นนี้คือรถที่ทางฉางอันออโตโมบิลเนี่ยจะส่งไปขายทั่วโลก โดยการเปิดตัวเวอร์ชั่นพวงมาลัยขวานั้นจะทำที่แรกที่ประเทศไทย เป็นไงล่ะ แล้วนอกจากนี้นะครับไม่ใช่แค่รถรุ่นนี้รุ่นเดียว ในช่วงประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีหลังจากรถรุ่นนี้ออกไปแล้วเนี่ยก็จะมีตามมาอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งทางฉางอันก็ยังไม่เผยนะครับว่าเป็นรถรุ่นอะไรประกอบในประเทศไทยเหมือนกันใช้ไทยเป็นฐานหลักในการผลิตเวอร์ชันพวงมาลัยขวาเหมือนกัน เป็นไงครับ ในช่วง สอง ปีหลังจากนี้เนี่ย ฉางอันออโตโมบิลจะมีรถใหม่ตามมาอีกเรียกได้ว่าแทบจะปีละรุ่นเลยทีเดียว แล้วก็จะเป็นรถที่ไม่ใช่โมเดลที่ขายอยู่ในปัจจุบันการขยายจำนวนโมเดลของฉางอันเนี่ยก็น่าจะเป็นไปตามแผนหลักขององค์กรเขาซึ่ง ตามสำนักงานใหญ่ที่เมืองจีน ที่เขาบอกมาก็คือว่าเขาพยายามจะผลิตรถให้ได้ประมาณ หกสิบ รุ่นนะครับภายในอีก แปด ปีนับจากวันนี้เป็นต้นไป หกสิบ รุ่นนี่ก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นแยกเป็นรุ่นยิบย่อยแค่ไหนแต่ว่าอาจจะมีรถในรูปแบบต่างๆตัวถังต่างๆแล้วก็มีระดับย่อยต่างๆให้มันซอยออกมาได้เป็น หกสิบ รุ่น ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย ฉางอัน ในส่วนของ Deepal นั้นที่จีนมี สี่ รุ่น นะครับประมาณ สี่ถึงหก รุ่นนะครับแล้วแต่ออปชั่นแล้วก็ความจุแบตเตอรี่ ในไทยตอนนี้มีแค่ สอง รุ่นเพราะฉะนั้น จุดอ่อนต่างๆที่เขามีเนี่ยเป็นไปได้ว่าฉางอันก็จะพยายามปิดจุดอ่อนโดยการนำเสนอรถในระดับที่ราคาถูกกว่าหรือแพงกว่ารถตระกูล ศูนย์เจ็ด ที่ขายในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นศักยภาพในการแข่งขันของฉางอันตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น ในขั้นที่เพิ่งวอร์มนะครับเพิ่งวอร์มของเขายังไม่ได้มีโมเดลหลักที่จะสร้างยอดขาย ถ้าคุณพูดถึงโมเดลหลักที่สามารถสร้างยอดขายได้คุณต้องเอารถหลักแสนมาขาย ถ้านี่คือสิ่งที่ทางฉางอันออโตโมบิลเตรียมไว้อยู่นะครับ ก็คิดว่าอนาคตเนี่ย ยอดขายของฉางอันก็จะยิ่งมากกว่านี้อีก เมื่อถึงเวลานั้นเดี๋ยวเราลองมาลุ้นกันดูครับว่าจะได้รถรูปแบบไหนมาขายนะครับแล้วถามว่าในส่วนของรถรุ่นที่จะเปิดตัวหลังจากนี้นะครับทั้งที่ผลิตในประเทศและที่นำเข้าจากจีนจะมีอะไรบ้างเนี่ยทางผู้บริหารนั้นนอกจากเผยข่าวคร่าวๆกับรถสองรุ่นที่จะประกอบในไทยไป ตามที่เรียนให้ทราบตะกี้นะครับ ก็ อาจจะมีรุ่นย่อยอื่นมาอีกอย่างเช่น รถเวอร์ชัน Long Range หรือเวอร์ชันพิสัยไกลของ S ศูนย์ เจ็ด กับ L ศูนย์ เจ็ด นั้นถ้าถามทางผู้บริหารเขาว่าเอ้ยจะมีโอกาสเอาเข้ามาไหมเขาก็บอกตอนนี้ไม่ได้ เพียงแต่ว่าเขาบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวมีนาคมปีหน้าเนี่ยเขาจะให้คำตอบที่มันกระจ่างชัดขึ้นว่าเขาควรจะนำรถ S ศูนย์ เจ็ด กับ L ศูนย์ เจ็ด รุ่นพิสัยไกลมาขายหรือไม่ สาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเขาก็ต้องดูก่อนว่า ด้วยรถรุ่นธรรมดาพิสัยสั้นปกติที่ขายอยู่ตอนนี้นั้นยอดขายก็ถือว่าเขาทำได้พอใจ พอใจแค่ไหนมีคนถามจริงๆว่าพอใจแค่ไหนเขาก็บอกว่าพอใจประมาณเก้าเต็มสิบ นั่นแปลว่า รุ่น Long Range อาจอาจจะไม่ต้องมาขายก็ได้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าเดือนมีนาคม ปีหน้าเนี่ยเขาจะออกมาเผยไตมากขึ้นว่าจะมีรถรุ่นไหนที่เตรียมจะเข้าไทยอีก ถ้ารุ่นย่อยในตลาดโลกเนี่ยจะมี หกสิบ รุ่นนะครับ มาไทยสัก สิบ รุ่นผมว่าเขาทำได้แน่ ถ้าจะทำและเมื่อถึงตอนนั้นนะครับ ศักยภาพการผลิตของทางโรงงานประกอบในประเทศไทยเนี่ยก็จะถูกขยายเพิ่มอีก เพราะว่า แม้ในปัจจุบันเนี่ยกำลังการผลิตสูงสุดเนี่ยก็จะกำหนดไว้ที่ประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น คันนะครับ แต่ว่าด้วยเนื้อที่อุปกรณ์และแผนการที่เตรียมเอาไว้สำหรับในอนาคต อนาคตที่ว่าเนี่ยคือระยะสั้นประมาณ ห้า ปีนะครับ ห้า ปีถึง แปด ปีจากนี้เนี่ยโรงงานแห่งนี้จะสามารถขยายกำลังการผลิตได้ถึง สี่ เท่าไปสู่หลัก สองแสน คันต่อปี อย่าลืมนะครับว่าที่มัน สองแสน คันต่อปี เพราะว่าเราไม่ได้ขายแค่ในประเทศไทย เราขายตลาดพวงมาลัยขวา เรียกได้ว่าโซนนี้เกือบทั้งหมดเลยดีกว่าสำหรับในเรื่องของบริการหลังการขาย อันนี้อาจจะมีคุณผู้ชมบางท่านสนใจทราบนะครับ เรื่องนี้เนี่ยก็มีนักข่าวรุ่นพี่นะครับเขายิงคำถามไปว่าทางฉางอันเนี่ยได้มีการเตรียมเรื่อง after sale service เอาไว้แค่ไหน เท่าที่สามารถสกัดมาได้นะครับก็คือ เขาให้ความสำคัญในเรื่องของบริการหลังการขายกับบ้านเรา แล้วก็ เอาจริงๆก็คือเขาก็ ซุ่มดูข้อผิดพลาดต่างๆของคู่แข่งที่เป็นสัญชาติเดียวกันเนี่ยที่ทำตลาดในบ้านเราก่อนหน้านี้มาเงียบๆเพื่อที่จะศึกษานะครับว่า แบรนด์คู่แข่งที่เป็นชาติเดียวกันนั้นพลาดตรงไหนคนบ่นตรงไหนเยอะแล้วเขาก็พยายามจะคิดหาวิธีที่จะมาแก้ปัญหา กลยุทธ์ในการบริการลูกค้าหลังการขายเนี่ยเป็นสิ่งที่ทางทีมฉางอันเนี่ย คิดเอาไว้พร้อมๆกับการคิดว่าจะเอา product อะไรมาขายในประเทศไทยบ้าง เขาก็ตั้งชื่อว่ามันเป็น number one project สำคัญอันดับหนึ่ง ดูดีนะทำได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาคอยดูนะครับ <laughs> ต้องต้องพูดอย่างนี้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูอวยไงแต่ว่าอ่ะอ่านสิ่งที่เขาบอกไว้ตอนสัมภาษณ์ละกันว่าเรื่อง after sale service การบริการหลังการขายนั้นเขาก็เริ่มปูฐานละอย่างน้อย ตอนนี้ call center เปิดแล้ว call center ตอนนี้ก็รับสายลูกค้าที่โทรเข้ามาสอบถามเรื่องผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วก็ก็มีการ บอกสถิติด้วยว่าณขณะนี้เนี่ยคนที่โทรเข้ามาเนี่ยสัปดาห์หนึ่งมีหนึ่งร้อยยี่สิบสาย ก็อย่าลืมนะครับเราอยู่ในโลกที่ คนอยากจะแชทอยากจะถามข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตมากกว่า น้อยคนที่จะยังโทรอยู่นะครับสำหรับในเรื่องการเตรียมอะไหล่นะครับเราก็คงมีคำถามว่าเขามีสต็อกอะไหล่เท่าไหร่นะผมไม่รู้จะพูดให้มันเข้าใจง่ายยังไงผมรู้แค่ว่าในเรื่องของตัวเลขเนี่ยคลังอะไหล่เขามีอยู่ที่บางนาตอนนี้เนี่ยมีพื้นที่ประมาณ สามพัน ตารางเมตรนะครับสต็อกอะไหล่ สามหมื่น ชิ้น ถ้าถามผมผมตอบไม่ได้ว่านี่เยอะหรือน้อยเมื่อเทียบกับปริมาณรถที่เขาขายหรือเมื่อเทียบกับการที่เขาเป็นแบรนด์ที่เพิ่งตั้งต้นในประเทศไทย เยอะหรือน้อยไม่รู้ จะรู้ว่าเยอะหรือน้อยก็คือตอนที่มีรถมีปัญหาแล้วแล้วดูว่าลูกค้าต้องรออะไหล่นานแค่ไหนสำหรับประเด็นในเรื่องการรออะไหล่นี้ก็มีนักข่าวถามไปเหมือนกันว่าถ้าเกิดปัญหาเนี่ย จะต้องใช้เวลาในการรอเท่าไหร่ซึ่งทางฉางอันเนี่ยก็ยังให้คำตอบที่เคลียร์ไม่ได้นะครับว่าต้องรออะไหล่นานมากแค่ไหน หรือแม้กระทั่งว่าเราพูดในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับประเด็นของแบตเตอรี่เช่นแบตเตอรี่เสื่อมหรือเสีย แล้วต้องมีการเคลมเนี่ยลูกค้าจะต้องใช้เวลารอกี่วัน ตรงนี้ทางผู้บริหารก็ยังไม่ได้ให้คำตอบที่เคลียร์ เช่นว่า หนึ่ง เดือนได้ไหม สอง เดือนได้ไหม หรือเร็วกว่านั้นนี้ยังไม่ได้ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ผมบอกว่าเราก็ต้องทิ้งประเด็นตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เพราะเป็นคำถามที่เขาควรจะตอบได้บ้าง แม้จะเป็นภาพแบบหยาบๆ แต่ยังตอบไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็ นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งที่เขาบอกได้ก็คือว่า ตามแผนการ workflow ของเขาในการทำงานเนี่ย เมื่อมีการสั่งอะไหล่มา ไม่ว่าจะเป็นจากที่ไหนในประเทศไทย วงเล็บว่าเป็นที่ที่ถนนสายหลักสามารถเข้าถึงนะครับ อ่ะเช่นอย่างไปเชียงใหม่งี้ได้ ไปอุดร ไปโคราชงี้ได้ ถ้ามีการสั่งอะไหล่จาก dealer เข้ามา นโยบายของทางฉางอันที่ศูนย์อะไหล่เนี่ยก็คือ ชิ้นอะไหล่เนี่ยเมื่อสั่งเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะต้องไปถึงที่ dealer ปลายทางภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วงเล็บว่าถ้าอยู่เกาะหรืออยู่อะไรที่มันต้องขึ้นเรือไป หรือว่าอยู่ในจุดที่มันเดินทางไปถึงยากหน่อยก็อาจจะขอนะเป็น สี่สิบแปด ชั่วโมง อ่ะแสดงว่าเตรียมในเรื่องของการขนส่งอะไหล่ไปเนี่ยได้ละ ประเด็นที่ยังคากันอยู่ก็คือว่าขั้นตอนในการ เคลมอะไหล่สักตัวหนึ่ง ทางไทยทาง dealer บอกมาว่าเราต้องการอะไหล่ตัวนี้ให้ลูกค้าเคลมได้ไหม ทางสำนักงานใหญ่ที่ไทยต้องบอกว่าเคลมได้ไม่ได้ ถ้าทางสำนักงานใหญ่ที่ไทยตอบไม่ได้ ต้องส่งไปถามทางจีนอีกว่าอ้าวตกลงได้ไม่ได้ ไอ้ขั้นตอนที่มันเด้งไปเด้งมาระหว่างที่มีการ request ชิ้นอะไหล่หรือการเคลมนั้น จนถึงวันที่อะไหล่มาถึงและใส่รถให้ลูกค้าได้เนี่ย อันนี้สำคัญนะครับ ผมอยากบอกทางฉางอันออโตโมทีฟไว้ว่าเป็นสิ่งที่ถึงแม้ผู้บริโภคอาจจะไม่ได้ถามคุณตรงๆ แต่เป็นสิ่งที่คุณควรตอบได้ อะไหล่เช่นชิ้นไหนบ้าง สถานการณ์ไหนบ้าง ถ้าคุณศึกษาคู่แข่งมาเยอะขนาดนี้แล้ว อย่างน้อยน่าจะเขียนเคสตัวอย่างได้ว่าถ้าเคสแบบนี้เราใช้เท่านี้วัน ถ้าเคสแบบนี้เราใช้เท่านี้วัน อันนี้เป็นจุดที่ผมก็ยังผิดหวังอยู่ที่ว่าคุณมาพร้อมขนาดนี้ คุณทำแผนการต่างๆในเรื่องของ after sale service มาดี คุณควรจะตอบได้นะครับ ตรงนี้ผมยังติดอยู่ครับ และนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆที่ผมสามารถนำมาเล่าให้ฟังได้จากการสัมภาษณ์ผู้บริหาร ดีพอล นะครับ ณ วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม วันสุดท้ายของงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม นะครับ อย่างไรก็ตามก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมมานะครับ คลิปนี้อาจจะดูเหมือน ไร้สาระหน่อย แต่คิดว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ใหม่มากนะครับ หลายคนก็จะอยากรู้ว่าจุดดีจุดเสียเป็นอย่างไร จุดอ่อนจุดแข็งเขาเป็นอย่างไร เรื่องตัวรถผมเชื่อว่าหลายท่านที่ดูคลิปนี้นั้น สัมผัสรถตัวจริงมาและน่าจะได้เจาะลึกมากกว่าผมซะอีกนะครับ ส่วนในเรื่องของแผนการตลาดและแผนการพัฒนาบริการหลังการขายก็ผมไปสอบถามมาให้ตามที่ได้เรียนไปในคลิปนี้นะครับ จะดีหรือไม่ดีอย่างไร คุณผู้ชมมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะครับ อ่านไม่ครบ อาจจะตอบไม่ครบ แต่อ่านนะครับ และพยายามตอบอยู่นะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอขอบพระคุณมากที่ติดตามคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับ